สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยของวันอาทิตย์ก็ดับแนวนะคะสำหรับแอดเพราะว่าแอดไม่ได้รูดนะคะ ได้หน่อยเดียวค่ะ ตาย3หน่อย ขาดทุนยับค่ะ หมดแรงค่ะ หมดแรงกำลัง เอาหวยอื่นคืนนะคะ เอาใครหมานใครเฮงดีใจด้วยนะคะ เม็ดเดียวไม่แตกค่ะ มี86มี86มาอะไรนะ มา48มา79เนาะมี87มา99มีแต่ข้างเคียงค่ะ มีแต่ข้างเคียงไม่ออกนะคะ86พรุ่งนี้ก็ตามไว้หน่อยนะคะ86พรุ่งนี้ก็ตามไว้หน่อยค่ะ86นะคะ ก็ตามไว้ค่ะ ตามไว้เผื่อมานะคะ เผื่อมา41นะคะ41ได้แค่นอยกิจแล้วก็ได้แค่นอยปกแล้วก็นอยกิจนะคะ นอกนั้นไม่ได้เลยค่ะ โอ้59 59มาแรงนะคะ59ถือว่าใครไป59นี่ ได้ทั้ง4นอยเลยนะคะ ได้เด้งกระจายเลยอิจฉาจังเลย แอดตายดับแนวค่ะ3ตัวจับไม่ได้นะคะ เป็นเลขหามใน ตัวแอดเจาะแตกนะคะ แค่92เลขเดียวเองค่ะ ได้92กับ99นะคะ นอกนั้นตายหมดเลยค่อย ปวดหัว ตารางนะคะ ตารางแตก399 99นะคะ679 57 79เสียดายนะคะแอดไม่ได้จับ769นะคะ399ก็สู399เหมือนจับบ่อยนะคะช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาไม่ออกนะคะ ตารางก็ไปตัวใหม่แล้ว วันนี้ก็เป็นไปตามคาดนะคะ เป็นไปตามคาดก็ตายดับแนวค่ะ จุกค่ะ เอาเผื่อฟุกเนาะ น่าจะเป็น ลำไม่ดีโทษปีโทษกองนะคะ วันของวันจันทร์จัดให้จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ จัดหนักจัดเต็มพรุ่งนี้หวยลาวแอดถึงลงให้นะคะพรุ่งนี้ โอ้ยช่วงนี้แอดหายหน้าหายตาหน่อยนะคะ ช่วงนี้แอดหายหน้าหายตาง่วง เป็นไรไม่รู้ค่ะ ช่วงกินอิ่มนอนหลับฝันดีค่ะหวยบไดีทองได้ หวยบไดีทองได้ โอ้วันนี้โชคดีนะคะ ไม่ได้ลงฝันให้ทุกคน ถ้าลงเลขฝันให้ทุกคนว้าย FC คอยตายค่ะ ฝันว่าหวยออก532นะคะหวยออก532แล้วพอไปดูในกระดานฮานอยเนาะฝันว่าหวยฮานอยออก532ค่ะแล้วพอไปดูในกระดานฮานอยนะคะมันออก223ฝันอะไรเกี่ยวแต่กับเลขตัวเองนะคะ ก็เลยว่า โอ้ไม่ลงดีกว่า มีความรู้สึกว่ามันจะไม่มาค่ะเพราะว่าถ้าลงแล้วเดี๋ยวทุกคนก็คงจัดหนักจัดเต็มนะโอ้สงสารได้ถ้าบ่ถูกมาถ้าถูกก็ดีค่ะถูกก็ดีใจด้วยอุ้ย แอดลุ้นมาก ลุ้นก็ถูกหวยก็คือลุ้นมันจะออก523นี่ถ้าออกมานี่โอ้ เอาแอดก็เขียนไว้หน่อยนะคะจะจัดพรุ่งนี้แหละมาบอกทุกคนนี่นะคะ523แต่พอไปดูในกระดานไอ้นั่นมันเป็น223นะคะ ทุกคนบอกฝันยังไงให้ได้เลขตัวเองอู้แต่ทุกคนมันชัดมากเลยนะคะ523เห็นไหม หวย3ตัวเยอะหน่อยนะคะแอดจัดหนักจัดเต็มแล้วค่ะแอดจะเอาจริงจังแล้วนะคะสำหรับหวยฮานอยของวันที่24นะคะมาดูกันนะคะ วิ่งรูด48นะคะใครจะไปสูตรแยกก็อยู่ข้างบนนะคะสูตรรวมอยู่ข้างล่างนี้ค่ะแอดไปสูตรรวมนะคะแอดไม่ได้รูดค่ะแอดไปตัวเจาะแอดเลยตายดับแนวนะคะ37 38 39 47 48 49 57 58 59นะคะวิ่งเม็ดเดียวให้ไปที่วิ่ง เล่นเม็ดเดียวนะคะให้ไปที่3639นะคะถ้าใครจะไป3ตัว369ไว้ด้วยก็ดี366 399ไว้ด้วยก็ได้นะคะ ส่วนตัวแอดก็ยังชอบ8689อยู่ค่ะยังชอบเลขทูบอยู่นะคะช่วงนี้ถือว่าเลขทูบแอดก็มาดีค่ะมาดี ก็พอได้อยู่นิดหน่อยค่ะแต่จะมาหวยไหนแค่นั้นแหละเนาะ มาดูในตารางนะคะ4102967นะคะ4102967 421 429 401 409นะคะ221 229 201 209ไม่ใช่0609จะมาบ่วันนี้ในตารางถือว่าไม่เข้าเลยเนาะในตารางไม่ปังไม่เข้าโอ้ตารางเข้าสิเข้า76โอ้ตารางเข้าเยอะอยู่นี่หว่า มีตัวแอดนี่แหละเข้าแค่92ตัวเดียวนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะอันนี้ก็เป็นไปตามตารางให้นะคะตารางให้แบบไหนแอดก็ให้แบบนั้นเนาะ นี่จะเป็น0901 2921เอ้าวนมาอย่างนี้มาเลขพี่น้องนี่นี่2101นี่4020นะคะ4222เอ้ามา42อีกแล้วทุกคน4929นะคะ4121ค่ะถ้าใครจะตัดเล่นก็ประมาณนี้นะคะในตารางส่วนแอดไป48นะคะ48เบิ้ลพรุ่งนี้แอดนะคะ แอดบ้าเบิ้ลนะคะช่วงนี้ ปกติก็บ้าตลอดนะคะ ฝันนะคะเลขฝันก็บอกในนี้แล้วกันนะคะว่าไม่ได้เขียนให้ค่ะเผื่อใครชอบด้วยนะคะถ้าเขียนดีโชคดีจริงๆไม่บอกทุกคนค่ะ ไม่งั้นก็คงพากันจัดอีกแล้วค่ะห่วย ถ้าถูกอะแอดก็ดีใจด้วยค่ะอันนี้ก็บอกแล้วนะ523ค่ะไม่รู้จะมันฝันเกี่ยวกับเลขตัวเองทุกคนมันก็ เฮ้ยมันไม่น่าออกอะค่ะก็เลยดีโชคดีค่ะที่ไม่ได้ลงให้ทุกคนนะคะ523นะคะแต่ว่าไปดูในกระดานหวยมัน223นะคะ กระดานหวยฮานอยอ่ะที่ทีแรกก็มีคนบอกอย่างนี้แหละค่ะเหมือนกันนะหวยออกแล้ว523ว่า เขาว่าอย่างนี้เนาะ523แต่พอแอดไปดูในกระดานมันเป็น3223อะไรสักอย่างนี่แหละรู้แต่แค่มีแต่2กับ3มีแต่หวยตัวเองค่ะก็เลยไม่ได้ลงนะคะ หวยบ้าอะไรจะออกแต่23ไม่ใช่แล้วคนฝันบ้าอะไรออกฝันแต่หวยตัวเอง2324แอดก็เลยไม่ลงค่ะ ก็เลยมาพูดในคลิปนี้ละกันนะคะเผื่อชอบด้วยก็มาบอก แอดพูดนอนจริงๆอัดคลิปไปด้วย จิ้มหวยตาก็จะปิดค่ะเอาไปพิจารณาดูนะคะ3ตัวแอดจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะถือว่าเลขเยอะมากเลยนะคะแอดโมโหค่ะ โมโห339โมโห399โมโห769นะคะโมโหทุกตัวนั่นเลยค่ะเพราะไม่ถูกนะคะ เอาพรุ่งนี้ให้แตก3ตัว4หน่อยนะคะแอดจะกลับมาทวงบัลลังก์คืนแหละ วันจันทร์แอดก็อยู่ในอาการโคม่าอยู่นะคะวันนี้ก็คือเข้าห้อง ICU นะคะอาการโคม่าเลยค่ะจุกค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาคืนค่ะ วันนี้ให้เขาดีใจไปก่อนนะคะ มื้ออื่นนี่ละข่อยสิใส่เบิ่นคักๆเบิ่งข่อยสิเอาคืน88มาอีกหน่อยเถอะ โอ้ยขออภัยนะง่วงจริงๆเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ แปลกแฮะ วันนี้ใครเล่นตัวไหนก็ขอให้มานให้ปังนะคะขอให้มานให้ปังหวยลาวก็นู่นสายๆเที่ยงๆเจอกันนะคะ แอด หวยบ่แม่นแอดท้องบ่ทุกคน ช่วงนี้นอนดีมากค่ะหลับฝันดีแล้วก็ขี้เกียจมากแค่ขี้เกียจคิดขี้เกียจแบบ โอ้ย อธิบายไม่ถูกค่ะ คือความขี้เกียจอะเนาะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ได้กันคืนนะคะพรุ่งนี้ วันนี้แอดตาย FC ก็คงจะตายเหมือนกันนะคะ เอาพรุ่งนี้ขอให้หมานให้เฮงให้ปังกันนะคะขอให้หมานให้เฮงให้ปังแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะถ้าพักได้ก็พักนะคะ แอดช่วงนี้สงสัยอยู่ในช่วงหลงป่าค่ะหลงป่าถือว่าหลงนานเลยนะคะแต่ก็มีเข้าบ้างค่ะมีเข้าบ้างแต่ว่าไม่แตก3ตัวทั้ง4หน่อยนะคะไม่เห็นนานมากแล้วนะคะแตก3ตัว4หน่อยนี่ยังไม่เห็นนะคะ เป็น2เดือนแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหมทุกคน แตก1หน่อยยังแตกยากเลยทุกวันนี้ แม่ ช่วงเดือนก่อนเดือนที่ผ่านมานู่นเนาะหลับตาซื้อยังถูกว่าโอ้คนมันสิถือเนาะ ตอนนี้นะคะ ยกมือแล้วยกมืออีกหวยยังไม่ถูกเลยค่ะเอาไปพิจารณากันดูนะคะใครชอบด้วยก็จัดนะคะเลขธูปก็แตก3ตัวไปแล้ว1ครั้งนะคะตั้งแต่จุดมาแอดก็จุดแค่ธูปเดียวนี่แหละค่ะเล่นกันอยู่นี่แหละทั้งอาทิตย์ วันพระใหม่ก็จุดใหม่ค่ะ แอดก็จับได้เกี่ยวแต่กับ8นะคะช่วงนี้หวยก็ถือว่ามา8มา9มาสูงอยู่ค่ะ เอาพรุ่งนี้ขอให้หมาในเฮงให้ปังนะคะออกยังก็ออกโหลดแอดเมื่อย สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ